ฮัลโหลกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับผมนะ มิกกี้หรือ Vita Palen ก็ในคลิปนี้นะครับผมนะ ผมก็จะมาเล่นเกม Roblox Energy Assault นะครับผมนะ เกมนี้จะคล้ายๆกับ พวกเกมเขาเกมนี้มันคล้ายๆกับเคาน์เตอร์มั้งคือเหมือน คือผมคิดว่ามันจะเหมือนอาร์เซนอลมากกว่า คือแต่ว่ามันจะอธิบายแบบ มันก็คือเคาน์เตอร์ผสมอาร์เซนอลนั่นแหละ ก็ในคลิปนี้ครับก็ในคลิปนี้ก็จะมาเล่นแบบนี้กันนั่นเองครับผมนะ ก็อย่าไปโบเสียเวลาเราไปเล่นกันเลยดีกว่าครับ โอเค ทุกคนครับมาก็เข้ามาในเกมแล้ว อันนี้ช่วงนี้ก็จะเน้นเล่นอย่างเดียวนะครับนะ ผมจะไม่พูด ก็ไปเล่นกันเลย เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว เอ้ย เราจะไม่หัวร้อน เราจะไม่หัวกล้องมันเป็นแบบนี้ครับนะ เพราะว่าผมอัดในมือถือนะ iPad ผมจะอัดอีกเกมหนึ่ง My Test แป๊บนึง ปึ๊บ ฮัลโหล ฮัลโหล โอ้ย มันซ้ำศพอีก แป๊บนึง หามุมยิงดีๆก่อน นั่นๆๆมันอยู่นั่น มันอยู่นั่น มันอยู่นั่น มันวิ่งอยู่ เดี๋ยวต้องใช้สมาธิ เดี๋ยว ทุกกระตุกตก เปลืองกระสุนมาก หามุมเล็งดีๆก่อน โอ้โห เฮ้ย
ครับนะอย่า
แป๊บหนึ่งเราอย่าหัวร้อน ไอ้ที่ไม่มีไมค์ผมก็บอกไปแล้วครับ อุ้ย แป๊บโคตรกระตุกเลย เอ้ย หาจุดที่เป็น sniper ดีๆ เอ้ย ฮัลโหล เอ้ยรำคาญว่ะ แป๊บหนึ่ง โอ้ยโดนยิง เฮ้ยมันมีตุ๋ยหลังด้วย แป๊บนึง แป๊บนึง ส่วนไอ้ Dandy World Tudor อันนั้นเดี๋ยวผมค่อยกลับมาทำเขานะ มาอัดเกมนี้ก่อน โอ้โห ไม่ ทุกคนมันไม่มีมุม sniper ดีๆเลยอะ ปกติเล่นเกมนี้ก็เล่นแต่ class sniper เข้ามานะ ก็คือพอมีปืนเนี่ย สบายขึ้นเลย โอ้ ในการด่านะผมนะ จะไม่ sensitive เรื่องหัวร้อน เราจะ โอ้ เราอย่า sensitive เรื่องหัวร้อนขาด ขอลองมิกกี้ จอห์นวิก จอห์นวิก จะบูเป็นจอห์นวิกเป็นจอห์นเอาใหม่เอาใหม่ หาที่ซุ่มก่อน มันต้องมีที่ซุ่มแถวนี้นั่นแหละ ฮัลโหล มันไม่เหมาะ มันไม่ค่อยเหมาะ โอ้ย มาคราวนี้ ทุกคนคราวนี้บูเป็นจอห์นวิกแล้ว คราวนี้บูเป็นจอห์นวิก โอ้ยเราโดนยิงเราโดนยิง โอ้ยมันก็ไม่หันเนาะ โอ้ยมือเปียกแล้วแป๊บนึง โอ้ยมือก็ มันก็ไม่ มันก็ไม่หัน เออเฮ้ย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 ระวัง ระวังระวัง โอ้ยโคตรกระตุกเลยโคตรกระตุกโคตรกระตุก โอ้ยโอ้ยโอ้ยโคตรกระตุกโคตรกระตุก คราวนี้ ต้องใช้ช็อต เฮ้ย จ้า ทุกคนวิ่ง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  speedrun เท่านั้นนะแล้วก็เข้าไปบวกกับศัตรูข้างหลัง ติดอะไรวะ เนี่ยมันชอบติดกำแพงอ่ะรำคาญมากอ่ะแล้วมันก็กระตุกอะไรก็ไม่รู้ โอ้ย เดี๋ยวหาปกคลิปก่อน โอ้ยจูหัวร้อน แป๊บนึงแป๊บนึง โอ้ แป๊บนึง โอ้ บอกตรงๆนะ ช็อตกันโคตร ยิงอะไรของนายครับเอมิกี้ ว่าไอ้ ว่าไอ้มิก Headshot Headshot โอ้โดนยิงโดนยิง ตรงนี้หมอทำปกคลิปมาก เออ โอเค โอเค แค่นี้อ่ะ โอเค ทุกคนก็น่าจะประมาณนี้ครับนะ ก็ขอพักไว้เท่านี้ เดี๋ยวหัวร้อนอีก เดี๋ยวหัวร้อนพอคลิปยาวไป ก็ในคลิปนี้ครับนะ ก็ขอฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อมุ่งสู่ไปถึง 1,000 ซับนะครับผมนะ ขอบคุณครับนะ